หมิงมาแล้วจ้า
เฮ้ยเด็กๆทำอะไรกันอยู่เอ่ย
จะตำส้มตำ
ตำส้มตำเหรอคะ
วันนี้เรามาขายคลิปขายของ
คลิปขายของเหรอ อ้าวแล้วต้นหยงอ่ะ อู้ทำไมมันมีโค้กเยอะแยะเลยอ่ะโค้กเอามาจากไหนนี่ลูกวันนี้อากาศมันดีจังเลยอ่ะเนาะ
แม่
เด็กๆว่าแต่ว่าเราอ่ะพากันมาขายของอยู่ตรงนี้อ่ะพี่หมิง หนูไม่กลัวอะไรเลยเหรอลูก ไม่กลัวเลยเหรอ แม่รู้สึกว่าแถวเนี้ยมันวังเวงยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เอาก็เป็นสวนมะนาวอะเนาะ
แม่ก็เข้าใจอยู่ว่าเป็นสวนมะนาวแต่ทีเนี้ยแม่ไม่เห็นมีคนเลยอ่ะพี่หมิง แถวเนี้ยไม่มีคนเลยอ่ะ
ไม่มีคนตรงไหนมีรถอยู่เลย
เฮ้ก็มีแต่รถเราอ่ะแต่ไม่เห็นคนเดินผ่านไปมาเลยอ่ะ
อ๋อเหรอคนเขาก็อยู่ในบ้านกันนะเนาะ
คนเขาอยู่ในบ้านใช่เหรอพี่หมิงหรือว่ามันจะมีอะไรตันหยงว่าไหม
ก็จะได้ยินเสียงเพลงค่ะ
หรอ ป้าว่านะสงสัยอ่ะมันต้องมีอะไรแน่นอนเลยอ่ะเพราะคนอ่ะไม่กล้าเดินผ่านนี้เลยอ่ะ
สงสัยเขาอาจจะไม่ว่างแม่
เขาไม่ว่างเหรอ นี่แม่ว่าไม่ใช่อ่ะพี่หมิงเฮ้ยพี่หมิงพี่หมิงได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า พี่หยงได้ยินเสียงอะไรไหม เหมือนแบบเหมือนเสียงคนแต่ว่า เป็นคนแบบ แบบอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าจะเป็นเสียงซอมอะไรอะ
ซอมบี้
หรือว่าจะเป็นเสียงซอมบี้อะตันหยง ใช่ไหมพี่หมิงเฮ้ยเสียงซอมบี้แน่นอนเลยอ่ะพี่หมิงเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนอ่ะไม่กล้าผ่านมาแถวนี้เลย ถ้างั้นน่ะตันหยงไปดูกับป้าไหม
ไม่กลัว
ว่าเป็นซอมบี้หรือเปล่า เฮ้ยทำไมเสียงมันแรงขึ้นตลอดเลยอ่ะ ป้าทำอะไรอยู่ตรงนี้ แม่ได้ยินเสียงเหมือนซอมบี้อีกแล้วว่ะป้า
ซอมบี้มาจากไหนแม่ซอมบี้มีแค่ในละครแค่นั้นแหละแม่ซอมบี้ไม่มีจริงหรอก
ใช่ เฮ้ยจริงๆแม่ได้ยินเสียงจริงๆอ่ะป้า
อยู่ไหนล่ะ
แม่บอกลูกลูกก็ไม่เชื่อ
โอ้
บอกพี่หยกพี่หยกก็ไม่เชื่อตันหยงก็ไม่เชื่อ
เอาแล้วอยู่ไหนล่ะซอม
ไม่มีใครเชื่อเลยอ่ะ
โอ้แล้วอยู่ไหนล่ะซอมบี้ไม่มีแม
เอ้า เมื่อกี้
่
แม่ได้ยินเสียง
เสียงอะไร
เหมือนซอมบี้เลย
มันร้องยังไงโอ๊ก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 เหรอ
จริงๆอกอ่ะมันไก่แล้วป้าแต่แม่ได้ยินเสียงจริงๆนะ
ก็เลยถามแม่นี่แหละว่าซอมบี้อยู่ไหนก็มันไม่ม
ไม่เห็นมีใครเชื่อแม่เลยว่าแม่ได้ยินเสียงซอมบี้จริงๆป้า
ี โอ้ หลบหลบหลบแม่คนจะทำงาน ไม่ทำงานก็กลับบ้านไปไป
สงสัยแม่ทำงานเยอะเกินไปมั้งเนี่ยป๊าไม่ได้พักผ่อนแน่นอนเลย
พักอะไรงานไม่หมูไม่ได้ทำ
ไม่ได้แล้วป๊าเนี่ยป๊าไม่ยอมเชื่อเลยอะว่าแม่ได้ยินเสียงจริงๆนะป๊า
แม่เหลวไหลนะไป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 ป้าจะทำงานอย่ามายุ่งกับป้าเลย
เนี่ยเด็กๆเมื่อกี้อ่ะแม่น่ะไปบอกป๊านะว่าแม่ได้ยินเสียงซอมบี้อ่ะตันหยงอ่ะป๊าก็ไม่เชื่อ พี่หมิงแม่ไปบอกป๊าเมื่อกี้อ่ะว่าแม่ได้ยินเสียงซอมบี้อ่ะป๊าก็ยังไม่เชื่ออีก
มันไม่มีโลกสมบงสมบัติ
นี่ จริงนะแม่พูดจริงๆไม่มีใครเชื่อแม่จริงๆหรอ
แม่อาจจะหูฝากนอนดึกหรือว่าก็ฟังเพลงก็ได้
หรอ
เสียง
ถ้างั้นน่าจะมีใครไปพิสูจน์ไหมล่ะ
อยู่เก่งเพราะอยู่เป็นพี่
อ๋อเนี่ยเห็นไหมพี่หยกเห็นไหมทุกคนพี่หยกอ่ะยอมเสียสละรู้หรือเปล่าพี่หยกเป็นพี่พี่หยกยอมไปพิสูจน์ว่าซอมบี้อ่ะมันมีจริงหรือเปล่าพี่หมิงพี่หยกเราอ่ะไปพิสูจน์กันดีกว่าลูกปะ ว่าซอมบี้อ่ะมันมีจริงหรือเปล่า
Let's go
ป้าโอ
ครับ
ได้ยินตรงนี้หรือเปล่า
ไหน ในนี้มันจะมีซอมบี้ได้ยังไงอ่ะพี่หยกไม่มีหรอก
นี่
ถ้างั้นอ่ะเราไปดูแถวนู้นกันไหม ตรงนู้นน่ะบ้านร้างตรงนู้นน่ะว่ามันมีเสียงซอมบี้อยู่ในนั้นหรือเปล่า
นี่เหรอ ตรงนี้เหรอตรงนี้
ใช่ มันจะมีเสียงซอมบี้อยู่ในนั้นหรือเปล่าอ่ะพี่หยก พี่ ป้าก็ยังได้ยินเสียงอีกอยู่นะพี่หยก อยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย พี่หยก ในนี้ก็ไม่มี ว่าแต่เสียงซอมบี้อ่ะ
หรือว่ามันจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
มันมาจากไหน ตรงไหน
นี่
ตรงนี้หรอตรงนี้ไม่มี
ใช่
หรือว่าจะอยู่ด้านข้างไปดูไหมไปดูกันด้านข้างเนี้ยมีหรือเปล่า
ไม่รู้
เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ตกใจต้นมะนาว โอ้ย มีการตกใจต้นมะนาวด้วย แถวนี้ก็ไม่มีนะพี่โยก ไม่มีเลยอ่ะ เฮ้ย เสียงว่าแต่ว่าเสียงซอมบี้อ่ะมันมาจากไหนเนี่ย พี่โยก พี่โยกเห็นเหมือนกันกับป้าหรือเปล่า
เห็น
น่ะซอมบี้กำลังเดินมาหาเราเลยอ่ะพี่โยกกำลังเดินตรงมาหาเราเลยอ่ะเราต้องวิ่งหนีจากตรงนี้แล้วอ่ะพี่โยกไป เฮ้ยซอมบี้เข้ามาทำอะไรอยู่ในสวนมะนาวเราเนี่ย
เขาจะแอบมากินไก่
เขาจะแอบมากินไก่อุ้ยจริงพี่โยกเพราะว่าซอมบี้มันชอบกินของอะไรอ่ะของสดๆของดิบๆของเน่าๆใช่ไหมเฮ้ย
ดิบ
ไม่ได้การแล้วถ้างั้นน่ะเราต้องไปบอกป๊าป๊ากับเด็กๆป่ะพี่หยกว่า เห็นซอมบี้อยู่ในสวนมะนาวจริงๆด้วย
ไม่หมิง พี่เห็น ซอมบี้อยู่ในสวนมะนาวจริงๆด้วย
จริงพี่หมิงเมื่อกี้อ่ะแม่กับพี่หยกอ่ะไปสำรวจว่าในสวนมะนาวเนี้ยมีซอมบี้จริงๆหรือเปล่าแม่กับพี่หยกไปเห็นจริงๆด้วยนะมีซอมบี้อยู่แค่
เอ้า ไม่มีหรอกไม่เชื่อ
จริงๆแม่พูดจริงๆอ่ะพี่หมิงจะไปไหนอ่ะ
ลูกจะไปตักน้ำ
จะไปตักน้ำเหรอ ตักน้ำมาทำอะไรอ่ะลูก
ไม่รู้ได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยแม่
อะไร
ซอมบี้
ซอมบี้จริงๆเหรอพี่หมิงเดี๋ยวก่อนพี่หมิงจริงๆด้วยซอมบี้จริงๆด้วย เฮ้ยไม่ได้การเหรอต้องไปบอกป๊าป๊าแล้วว่าซอมบี้มันแอบอยู่ตรงนี้
อุ้ยแม่อยู่ทางนู้นเหรอ
ใช่
อุ้ยจริงๆด้วยเราจะทำยังไงกันล่ะทีเนี้ยตากหางยังไม่เสร็จเลยอะ
ไม่ได้การละป๊าเราต้องหาวิธีละ เฮ้ยเราต้องมีไม้วิเศษสิใช่
แม่ป้าว่าไม่ไหวแล้วอยู่อย่างเงี้ยเราเจอทั้งซอมบี้ทั้งจระเข้ทั้งโกโกวาไม่ไหวแล้วป้าว่าเรากลับบ้านกันดีกว่ากลับอุบลกันดีกว่าเดี๋ยวยังไง
ไม่กลับบ้านเพราะมันต้องไปตากไง
อ๋อโอเค
ถ้างั้นเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่า
พี่หมิงถ้าอย่างนั้นนะเราวาร์ปกลับบ้านก่อนดีกว่าหูเจอซอมบี้อีกแล้วไม่ไหวแล้วไปเลยกระโดด3 2
อ้าวแย่แล้วตันหยงป้าโอกับมิงหมิงกับลุงต้นไปแล้ว แล้วเราจะอยู่ทำไมล่ะ ไปกันดีกว่า